มาดูครับ คลิปนี้ก็มาดูกันต่อนะครับ กับงานขุดลูกรังนะครับ ขุดอยู่สต็อกครับผม ลูกรังก็สวยใช้ได้อยู่ครับ ก็จะเปียกน้ำหน่อยนะครับผม เพราะว่าฝนตก ก็ตกหลายวันแล้วนะครับ อันนี้ไม่มีไม้เนาะ ก็เลยต้องบรรจงใส่นิดนึงนะครับ ดันเข้าไปหน้าอีกแล้ว มันยังสิได้ส่ำหมู่ พอแล้วครับ ยางเรเดียลด้วยครับเนี่ย โอ้ ยางหลังงามแท้วะ กระบะบ่งามกะซ่าง เอายางงามไว้ก่อนว่าติ ลมแรงนะครับ อาจจะมีเสียงเข้ากล้องนะครับผม อาจจะมีเสียงเข้าวิดีโอเนาะ ก็ถ่ายกันไปตามสภาพดินฟ้าอากาศนะครับ สิไปฝืนธรรมชาติมันก็บ่แม่นเลยเนาะ คนเฮาอยู่นำธรรมชาติเนาะ นะครับ อยู่ได้ก็เพราะธรรมชาติดิ ถ้าธรรมชาติลงโทษนี่ก็ โอ้ ตายนะครับ เกิดภัยพิบัติ เวลาเดินต้องระวังโซ่ตกนะครับผม เพราะว่าข้างนี้หย่อนครับ ข้างนี้หย่อน อัดไม่อยู่ครับ อัดจาระบีแล้วไม่อยู่ จาระบีไหลออก มันก็เลยตึงข้างเดียว อ่ะ ระหว่างรอนะครับ รอรถดัมป์ ไม่รู้ว่าจะเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ ก็คงเข้ามาแหละ แต่ว่าบางคันนี่อาจจะจอดกินข้าวเนาะ นี่ก็เป็นล็อกกี้ครับผม ที่บรรทุกกับ มากับไอ ที่บรรทุก S โอ้ยที่บรรทุก PC 200มานะครับ นี่ เป็นเพลาเดียวนะครับเพลาเดียว น่าจะเป็นล็อกเล็กครับผมล็อกเล็กแล้วก็ มาใส่ ยาง พันนะครับ ยางพันครับ ขนาดใกล้เคียงกับยาง900มากครับ นี่ เครื่องก็เป็นเครื่อง145นะครับเครื่อง145ครับแต่ว่ายางหน้าเป็นยางพันนี่เนี่ย แม็กซิสยางดีนะครับ เครื่องเป็น145ครับ เป็น 6BB นะครับ 6BB ครับไม่มีโบนะครับ เครื่องรุ่นเก่าเก๋ากึกเลยนะครับเนี่ย อันนี้น้ำเข้าได้หรือเปล่า นะครับ เป็นเครื่องหัวยาวตัวแรกเลยนะครับเครื่องหัวยาวตัวแรกเลย 6BB ครับผม แต่ว่าเอาหัวมาใส่เลย หัวเป็นหัวล็อกกี้ครับ หัวเก่าครับผมนี่ FXZ นะครับ หัว2240นะครับ เขาเขียนว่าอย่างนี้เราก็ต้องอ่านว่าอย่างนี้ นะครับ นี่ ช่วงล่างก็ไม่แน่ใจนะครับช่วงล่างนี่เป็น น่าจะมีการประกอบมา เยอะพอสมควรนะครับเนี่ย เพราะว่าเครื่องเป็นเครื่อง 6BB ครับผมเครื่องหัวยาวนะครับ ช่วงล่างไม่แน่ใจ ช่วงล่างอาจจะเป็นล็อกครับผม เป็นล็อกเล็กครับ ก็ตามราคาตามสภาพนะครับ นี่ ขึ้น200ได้ก็ถือว่าโอเคเด้ แต่ว่าไปไกลก็ ไม่เหมาะครับ ไปได้แต่ไม่เหมาะ <laughs> จะไปขี่หลังเสือแล้วจะไปขี่หลังเสือแล้วแต่ว่า แท็กยานครับผม ตกนี่ก็เอาขึ้นลำบากอีกนะครับ เสียเวลานะครับ รุ่น 3 ก็ทรวดทรงก็คล้ายๆกับ รุ่น 5 นะครับ แต่ว่าคนละสีเนาะ รุ่น 5 นี่จะเหลี่ยมกว่านี้ครับ มันทำง่ายครับเนี่ย รูปทรงแต่ก่อนก็จะเป็นทื่อๆ ไม่ทันสมัยเท่าไหร่เนาะ แล้วมันพับง่ายครับ ถ้าเราทำเป็นเหลี่ยมนะครับ ปัจจุบันก็มีโค้งมี slope อะไร เยอะแยะมากมายนะครับ เขาใช้วิธีการปั๊มเอาครับทุกวันนี้ ปั๊มง่ายครับ แต่ก่อนก็ปั๊มแต่ว่า ก็จะปั๊มแบบ เป็นโค้งเฉยๆนะครับผม ทุกวันนี้มีเว้ามีอะไรแล้วนะครับ รูปทรงทันสมัยครับทุกวันนี้ แต่ว่าเหล็กแต่ก่อนเนี่ยโอ้แข็งแฮงนะครับ ทุกมื้อนี้นี่ กับบ่ว่าสู้บ่ได้ดอก แต่ว่า กับของใหม่กับของเก่าเนาะ โอ้เสียว เสียวโซ่ตกนะครับ ถือว่าทนใช้ได้ครับผม ก็รอรถดัมนะครับ ล็อกกี้ 175 ยังไม่เข้ามาเลยครับผม ไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ ออกไปก่อนหมู่เด้ ตอนผมมา อ่ะ พักครับ พัก เคลียร์ดินหน่อยนะครับ โอ้ ทางนี้นี่วิ่งจนว่าแก่นหมดนี่นี่พี่น้อง บ่ธรรมดาดิ ฝนตกมานี่ ฝนตกมาเป็นปีก็บ่ยุบละไปทางเหนียวนะครับ บดอัดอย่างดีเลยนะครับ มีฮอดหินลูกรังเนาะ ผู้เจ้าว่ามันสิแข็งมาได้ซั่น เอารถจกมากลนอีกเทื่อหนึ่ง จักสิกลนออกบ่ออกนี่นี่พี่น้อง นะครับ ค่อยๆ เกาไปแล้ว ทางเส้นนี้แล่นฮอด 10 ล้อเนาะ สิว่าจั่งใด ย่ำไปนี่ บ่ต่ำกว่า 500 เที่ยวแล้ว ตั้งแต่ขุดมานี่นะครับ